สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกเดี๋ยวผมพามาชม พันธุ์โอฉีหนามดำไซส์เข่ง รุ่นนี้จะเป็นรุ่น 1,500 บาทครับซึ่งมีไม่มากนะครับซึ่งมีไม่มาก ใครสนใจก็จัดได้เลยนะครับแบบนี้นะครับผมให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันแบบใกล้ชิดนะครับ สวยงามนะครับ พุ่มเต็มแบบนี้ครับ ใครสนใจสั่งซื้อจัดได้เลยครับรุ่นนี้ก็ 1,500 ครับ สูงประมาณ 1.50 เมตรนะครับประมาณ 1.50 เมตรหัวเหวี่ยงผมประมาณ 1.50 เมตรนะครับอันนี้สูงกว่า เนี่ยนะครับประมาณนี้นะนี่ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจจัดได้เลยมาได้เลยครับ อันนี้สามารถ ลงกรงไปรษณีย์ได้นะครับลงกรงไปรษณีย์ได้แต่ก็ได้ไม่มากต้นนะครับก็คิดค่าส่งไปตามระยะทางของไปรษณีย์นะครับ หรือว่าใครอยากจะมาเอาเองก็ได้ครับ มีตั้งแต่รุ่น 1,200 แล้วก็ 1,500 วันนี้ผมพาเพื่อนสมาชิกมาดูรุ่น 1,500 บาทเป็นไม้เข่งครับ โคนใหญ่อ้วนแล้วนะครับโคนใหญ่อ้วนแล้วโหแล้วพุ่มนี่อลังการงานสร้างมากครับแล้วก็ต้นตั้งแข็งนะครับเพื่อนสมาชิกที่ปลูกโอฉีก็จะรู้อยู่แล้วว่าต้นเขาจะค่อนข้างจะเป็นไม้เลื้อยนะครับ แต่รุ่นนี้เรียกว่าแข็งแล้วนะครับแข็งแล้วตั้งสวยเลยครับ ใครสนใจมาได้ที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้สำนักงานใหญ่ครับโอ้โหต้นนี้ก็อ้วนสวยเลย อ้วนสวยเลยครับ สมบูรณ์จริงๆนะครับสมบูรณ์จริงๆมีไม่มากนะครับมีไม่มากรุ่น 1,500 นะครับต่อไปจะเป็นรุ่น 1,200 รุ่นรองนะครับ ใครสนใจ เราลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวครับ สวยงาม นะครับสวยงามกับพันธุ์หนามดำ โอฉีแบล็คทอลนะครับรุ่นนี้คือรุ่น 1,500 รุ่น 1,500 เรียกว่านับต้นกันได้เลยนะครับเหลือไม่มากแล้วเพราะว่าเพื่อนสมาชิกก็เอามาเอากันไปเยอะแล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้รุ่นรองนะครับรุ่นรอง 1,200 ก็ประมาณนี้ครับสวยๆเหมือนกัน 1,200 ยังมีหลายต้นอยู่ครับ 1,200 ยังมีอยู่หลายต้นใครสนใจคุณต้องรีบมารีบซื้อกันเลยนะครับเพราะว่า แข็งแกร่งแล้วนะครับต้นตั้งหมดแล้วเนี่ยต้นตั้งหมดแล้วครับ ต้นตั้งหมดแล้วนะครับมีรุ่น 1,200 และ 1,500 ครับมีอยู่2ไซส์นะครับ ใครใช้เยอะโทรมาคุยกับผมได้ครับที่ 0899392635 กับเรา ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ผมแอดมินคิมครับโทรมาได้เลยสวัสดีครับ